สวัสดีจ้าพี่น้อง ช่องยายเพ็ญบอกต่อจะมาบอกต่อเรื่องอะไรวันนี้ทำแคบหมูแคบหมูติดมันทำเองนะคะ นี่ต้มมาได้ประมาณ20นาทีแล้วขยันคนหน่อยนึงนะคะ ถ้าไม่ขยันคนเดี๋ยวมันจะระเบิดพี่น้อง ต้องขยันคนนะจ๊ะ อย่าให้มันระเบิดนะคะ ต้องขยันคนเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขยันคนนะจ๊ะ ตรงใดที่บ่ได้คนเขาก็จะระเบิดขึ้นมาน่ะแล้ว ต้องขยันคนนะคะ น้ำมันก็จะออกมาเยอะแยะเลย นะคะ นี่แคบหมูติดมันนะจ๊ะ คือทำเสร็จกินกับข้าวได้เลยหรือว่าผัดใส่ผักได้เลย ติดมันเยอะๆเลย เสร็จก็เหมือนหมูกรอบเลยแต่ว่าจะกรอบกว่าอร่อยกว่าเนาะ หมูกรอบจะมีเนื้อเยอะอันนี้จะมีมันแล้วก็หนังเยอะกว่า บางชิ้นก็มีเนื้อติดนิดนึง ที่สำคัญคือขยันคนนะจ๊ะ ถ้าไม่ขยันระวังระเบิดนะคะ อย่าให้ระเบิดเด้ออย่าให้กระเด็นใส่ตัวเองนะคะต้องระวังด้วยนะจ๊ะ ช่องยายเพ็ญบอกต่อเด้อจะบอกต่อเรื่อง ทำแคบหมูติดมัน ซื้อหนังหมูที่ติดมันมาแล้วซอยให้หนาประมาณ1 เซนติเมตรหรือไม่ถึงก็ได้ นะคะ ซอยแล้วก็มาต้มในน้ำมันเลย นะคะ ทำได้หลายวิธีหรือว่าคั่วใส่กระทะเฉยๆไม่มีน้ำมันก็ได้นะคะ ให้เขาน้ำมันออกมาเองก็ได้นี่ยายเพ็ญต้มใส่น้ำมันเลยเด้อ นี่คือยายเพ็ญต้มใส่น้ำมันเลยนะคะ ยายเพ็ญทำอยู่นี่คือยายเพ็ญต้มใส่น้ำมันนะคะ ต้มในหม้อที่น้ำมัน ร้อนแล้วค่อยเอาลง คือมันทำได้หลายวิธีนะพี่น้องหรือว่าจะต้มก่อนก็ได้ ต้มก่อนแล้วปล่อยให้เขาแห้งสะเด็ดน้ำมันค่อยมา รวนกับน้ำมันอีกทีนึงนะคะต้มให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็มารวน กับน้ำมันอีกทีนึงก็ได้ คือทำได้หลายวิธีนะคะ จะต้มทั้งแผ่นค่อยมาซอยก็ได้หรือว่าจะซอยเล็กๆแล้วก็ต้มก็ได้ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะคะ ใครถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นได้เลยนะจ๊ะ ถ้าเป็นถนัดแบบนี้เนาะ ต้มในน้ำมัน ที่ร้อนนิดนึงให้เขาเซ็ตตัว แล้วก็ พอผ่านไปประมาณ10 นาทีเขาก็จะเริ่มกระเด็นเนาะเราก็ต้องหมั่นคน ต้องหมั่นคนนะจ๊ะ ไม่หมั่นคนไม่ได้นะคะ มันจะกระเด็นนะจ๊ะ คนข้างล่างขึ้นมาข้างบน <coughs> นี่น้ำมันก็ออกมาจากเขาเองนะจ๊ะเยอะๆ น้ำมันจะออกมาบักหลายเลยเด็กนะคะ จะออกมาเยอะเลยนะ นี่กระทะใหญ่มากเด้อพี่น้อง นั่นเจเพนทำกระทะใหญ่มากๆเลย ที่แน่ๆคือขยันคนนะคะ ถ้าเขามีเสียงแบบนี้อย่าปล่อยไว้ แล้วก็ระวังน้ำมันจะกระเด็นนะคะ อันตรายนะจ๊ะ คนที่ไม่ถนัด ให้ทำทีละน้อยก่อนเด้อ ใส่หม้อก็ได้ ใส่กระทะก็ได้ ทำทีละน้อยก่อน จะได้รู้อุณหภูมิ จะได้รู้ว่าเราจะคนช่วงไหนไม่คนช่วงไหนเนาะ นี่ยายเพ็ญทำมาก เพราะว่ายายเพ็ญทำบ่อยแล้ว ก็เลยรู้ว่าจะต้องคนแบบไหน ปรับไฟยังไงนะคะ ไฟก็อย่าให้แรงมาก เพราะว่าต้องเคี่ยวไฟกลางให้เขาหนังเขาสุก ที่เราทำอย่างนี้คือทำให้หนังเขาสุกนะคะ ถ้าหนังไม่สุกแล้วมันจะแข็งนะคะ แล้วมันก็จะไม่กรอบ มันจะเป็นแข็ง แล้วมันจะไม่พองด้วย นั่นคือเคล็ดที่ไม่ลับหรอกใครก็รู้คนที่เขาทำนะคะ ทำบ่อยๆแล้วจะรู้เองนะจ๊ะ ถ้าไม่ทำก็ไม่ดูเฉยๆจะไม่รู้นะคะ ดูเฉยๆจะคิดว่ามันง่ายนะจ๊ะ ถ้าดูเฉยๆจะคิดว่ามันง่าย มันง่ายนิดเดียวค่ะ นอกนั้นยากหมดเลยนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ง่ายก็คือตอนน้ำมันร้อนๆแล้วมันพองขึ้นมานั่นแหละที่ง่ายที่สุดนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะถึงตอนที่เขาพองเขาจะยากมาก มันจะเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะจ๊ะ นั่นแหละ พยายามคนให้ได้ทุกที่ คนเขาให้ได้ ที่แน่ๆคือคนจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะจ๊ะ คนที่อยู่ข้างล่างเขาจะไหม้นะ ขยันคนนะคะ จนกว่าเขาจะไม่มีฟอง ก็หมายถึงว่าเขาสุกหมดแล้ว แห้งแล้วนะคะ หม้อนึงกระทะใหญ่ๆก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆอยู่เด้อ ไม่ใช่ว่านิดเดียวเด้อพี่น้อง คนที่ไม่มีเวลานะซื้อกินดีกว่านะจ๊ะ จะบอกให้นะคะ คนที่ไม่มีเวลาซื้อกินดีกว่าเด้อ ซื้อกินดีกว่า วิดีโอก็ยาวแล้วเนาะ ไปดูตอนเสร็จนะคะ วิดีโอยาวแล้วเนาะ เป็นตอนเสร็จเด้อพี่น้องเด้อ